ดังๆให้กับพระเอก เอคุณหนูรักแท้
เฮ้ยไอ้อย่าหากับพี่ดิ อะไรวะ เฮ้ยทำไมคนในโรงเรียนเขาเก็บของหาแต่กูวะ ไอ้เหี้ยไม่คณะกู
ก็เมื่อกี้พี่โยนอ่ะ
กูพูดเล่นเป็นมุก
ก็มันก็ไม่เล่นในใบผมก็ต้องเล่นแบบนี้ไง
ไอ้เหี้ยต่อไปนี้ใครหากูหา500เลยนะ
เอาใหม่นะ
ไม่เอาเลยห้ามหากว่าพี่
เอาหล่อๆเลยนะ
ช่วงนี้พี่ยิ่งบางๆทางโซเชียลอยู่ ทำกับพี่ดิ
ขอเสียงตัวอีกครั้งให้กับพระเอก เอ คุณหนูรักแท้ดังๆไว้แล้ว เสียงปรบมือกำลังใจครับท่านนี่คือพระเอกขวัญใจมหาชนที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งอยู่รุ่นพี่และตามติดๆไม่ดาวไปด้วย
น้องชายของเอรักแท้ครับ
เขาคือ
อ้วนรักคุณ
ฟังให้ดี ดาวตกมือหนุ่มเดอะคอมเมดี้เสียงปรบมือได้แล้ว และตามติดไปด้วยดาวตกชั้นครูใบภูเดอะคอมเมดี้เสียงปรบมือมาครับท่านผู้ชม และดาวตก แป้งฝุ่นสวัสดีครับประชาชน ขอบคุณครับ
ทำไมต้องมาจบที่กูล่ะ ก็รู้ว่านิดเดียว ไอ้นี่เนี่ยกูจะถึงแล้วเนี่ยจะถึงเตียงแล้ว นิดเดียวขอนิดเดียวขอนิดเดียว ไม่ลื่นไม่หาได้เหี้ย
ดีแล้ว ดีแล้วมึงออกมาเล่นแบบเนี้ย
ทำไม
ขยี้พี่นายหน่อยพี่นายออกมาสาดเต็มที่ไม่งั้นเดี๋ยว
ขยี้ไม่ว่าไอ้สัตว์ขี้ไม่ได้ด้วย ไม่รู้ว่าคณะไหนมาขี้เต็มส้วมไปหมด กูมาคณะที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้ขี้ด้วย
แล้วทำไมมึงเป็นอะไรมึงต้องเคียนหัวมึงเป็นอะไร
อะไรวะเอ
มึงเคียนหัวมึงเป็นอะไร
เอ้าทำไมแล้วมึงเคียนหัวบอลทำควยอะไร พระเอกเอเฮ้ยเอาพระเอกเอแล้วไงไอ้สัตว์
ไม่ใช่ที่กูเคียนหัวเนี่ยคือกูเป็นพระเอก
เอ้าแล้วยังไงกูเป็นตัวโจ๊กเคียนหัวไม่ได้นะไอ้สัตว์
เนี่ยมันก็ทำตัวติดหล่อเดี๋ยวก็โดน
กูไม่ได้ติดหรอกกูไม่ได้ติดหรอกกูเคยติดผีแล้วหมด ย้ำซ้ำเติม กูรู้พวกมึงดูโหนกระแสแล้วหัวเราะกู แทนที่จะสงสาร
มาสมเพศ
เก้าอี้เหลือบานเลยสอนรามแม่งไม่พอนั่ง กูว่าพับป้ายเก็บมั้งคณะเฮียเนี่ย ตัวละ20ยังไม่มีใครมาซื้อเลยดู
เอาแต่มันก็ใจบุญไม่ใช่เหรอพี่นายบอกให้ 3,000
โอ้ รางวัลอะไรจ๊ะ เอาไว้ประกันเมียขอบคุณครับ40 บาทจะมั่งอีกได้นะ ประกันอะไร40 บาทขอบคุณครับ น่าจะมีเท่านี้แหละ50ก็ไม่มีใครซื้อเก้าอี้20ก็ยังไม่มีใครซื้อ ไอ้สัตว์นั่นศักดินาเหมา 3,000 เจ้าของคณะกลัวไม่มีใครมาดู เหมา 3,000 ผมช่วย2 โต๊ะ
โอ้โหไม่น่าพูดไอ้เหี้ยของตก ขึ้นมา
เอ้า มาหมูแดงหมูแดงหมูแดง มาหมูแดง อ้าวไอ้เหี้ยเหนื่อย ของฮาไอ้เหี้ยให้ออกดึกซะเหลือเกิน อะไรโอ้โห ไอ้เหี้ยหยิบไม้ไม่ถึงอีก
กูจะพูดตั้งนานแล้วหยิบไม่ถึง
ลำบาก ดูไปเรื่อยๆนะคุณแม่นะ เป็นลิเกคลายเครียด เป็นลิเก เป็นลิเกตลก ไม่อยากให้เครียดกัน ยิ่งดู
เฮ้ยไปไหนแล้ว
อยู่โน่น
ที่เยอะแยะมึงไม่นั่ง เดี๋ยวเขาขึ้นมาอีก มึงดูมึงหรือเปล่าเนี่ย
มึงทำมันลงไป ไปช่วยมันขึ้นมาเลย
กูคล่องด้วย
เอาขึ้นเตียง
แล้วกูจะขึ้นยังไงทีนี้
มาหมูแดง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  มาหมูแดงหมูแดง
ไอ้เหี้ยยังเล่นอีกคืนนึง
หมูเด้งหมูเด้งเด้ง
โอ้โหให้พักก่อนเถอะ
หมูเด้งดูเด้งเด้งดูดิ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  หมูเด้งหมูเด้ง ไม่ชอบแหละแกะเป๊ะเลย
ไม่ใช่ อ้าวมึงมาด้วยเลย
เฮ้ยกูว่า
อะไร
เดี๋ยวขึ้นมานั่งกันหมดเลยดีกว่ามั้ง
ทำไมวะเพื่อน
กูใจคอไม่ค่อยดีเลยว่ะ
เฮ้ยช่างแม่มันเฮ้ยเรามีอะไรเราก็ต้องไปด้วยกันดิวะ
เพื่อนถ้ามันดังเอี๊ยดนี่กูต้องกระโดดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเสียงดังก็แคบก็แคบ โอ้ยเหี้ยสูงเลย นี่เหมือนเมนลอยเหมือนกันนะ
ไม่รู้แหละ
อะไรอ่ะ
นั่งพร้อมกัน
โอเค
1 2 3นั่ง บุญ บุญ เป็นไว้ บุญไม่นำพา ข้า ไอ้พาน
เดี๋ยว จะเงียบก็เงียบเลย
เดี๋ยว
ไม่มีมุกเหี้ยอะไรเลย
ไม่มี ไม่ก็ปล่อยเขา
เดี๋ยว ดีแล้วเพราะกูร้องผิดชื่อด้วย
เออ ไอ้แผล
ชื่อไอ้แผน
เอาใหม่ครับ
โอ้ย ออกกับพวกมึงภาษาจะแดก บุญไม่นำพาข้าไอ้แผน ชีวิต โลดแล่นเสือร้าย ต้องฝืนใจดำต้องทำให้ได้ ทุกวัน คอยไป ออกปน เราปนให้เห็น เราปนทุกคน ทุกคน ได้เห็น สัจจะ ชัดเจน ขุนโจร
ใช่เราเป็นโจร
เมื่อคืนผมฝันชอบกล ฝันว่าขับรถยนต์ เหินขึ้นไปบนท้องฟ้า มันลื่นที่เมฆมันเบรกไม่หยุดแม่ไปชนตูดเทวดา ฉันเลี้ยงฮิปโป ไว้หนึ่งตัว
เสียงดีอะ
แต่ยังหาผัวให้มันไม่ได้ ไม่รู้มันท้องได้ยังไง ไม่รู้ ว่าใครเป็นผัว พอลูกออกมาหน้าลูกมัน ทำไมเหมือนฉันทุกตัว
อ๋อพ่อฮิปโป 10 นิ้ว แม่งเอ้ย กูร้องทำไมต้องเป็นอย่างนี้ตลอด ไม่แกล้งไม่ได้เลยไอ้เหี้ยต้องให้กูเกิดสักหน่อยก็ไม่ได้
เอาหน่อยเอาหน่อยร้องหน่อย
10 นิ้ว 10 นิ้ว ลูกคอนี่แกไม่เคยเห็นหรอก สัมโม ทั้งนี้ ตลก ตัวนี้ ขอ เวลาน้อย
เหนื่อยเนาะร้องแบบมึง ลำดิ
รำอยู่ ไม่มีรางวัล ไม่มีมาลัยมาห้อย ไม่มีใบคอย ฉันก็ ไม่เอา
ท่าเหลือแดกซะด้วย
เสียง
เนี่ย
ปล่อยแม่งไว้นะ ดีไม่เอาตีนเหยียบก็บุญแล้ว
ชา
ท่าของเขา เป็นท่าของเขา มาเป็นเทวดาตัวอ่อนเลย ไอ้คนว่าหลอน
เอาเถอะไอ้เฮียเข้าเรื่องเลยล่ะ
ทุกวันนี้ข้าพเจ้าไอ้แผน มีพ่อให้นามว่าพ่อเพลิน
ไอ้เพลิน
มีน้องชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าไอ้พัน
เอาเพลิน
แต่มึงเชื่อกูไหม
เชื่อไงเพื่อน
กูแปลกใจซะเหลือเกินทำไมพ่อถึงไม่ยอมให้พันออกปล้นฝีไม้ลายมือก็ไม่มีติดตัวด้วยใจกูก็คอยเป็นห่วงแต่น้องเพียงคนเดียวเท่านั้นเดี๋ยวกูรับรางวัลก่อน
40แล้วเงียบเลยเพื่อน
นี่ก็ได้
ขี้ก็ไม่ได้ขี้
เครื่องอะไรนักหนา
ห้องน้ำก็เต็ม แน่นเลยล่ะ สอนรามน้ำเพชรนี่แน่นเลย โต๊ะไม่พอนั่ง
ขอบคุณครับขอบคุณพี่แฟนนะครับ
นี่ไอ้เหี้ยดูโต๊ะดิจะวางเป็นโต๊ะจีนเลยสัส คณะไอ้เนี่ย ไม่มีใครดูหรอก
ไอ้แป้งฝุ่น
ว่าไงแผล
ขึ้นชื่อว่าเป็นโจรยังไงก็ต้องเป็นโจรอยู่วันยังค่ำ
มึงก็รู้อยู่
มึงลงมาดิ
เฮ้ยว่าไงเพื่อน นี่มึงจะบอกนะมึงจะให้ไอ้พันน้องมึงอะเป็นโจรกับมึงด้วย
ยังไงก็แล้วแต่บ้านเราเป็นโจรน้องมันก็ต้องเป็นโจรด้วย
โอ้โห มึงเชื่อกูเถอะนะมันไม่เป็นโจรหรอกมันออกแนวกระตุ้งกระซิ่งมันยังไงมึงบอกมันแล้วใช่ไหมว่ามึงจะให้มันเป็นโจร
ใช่
แต่มันก็ไม่เป็น
วันนี้เป็นตายได้ดีกันไง
ทำยังไงวะ
พวกมึงต้องไปกับกูกูจะไปหาไอ้พันกูจะไปบังคับไอ้พันให้มันซ้อมฝีไม้ลายมือ
เฮ้ยมันไม่เป็นหรอกเชื่อกูเถอะ
มึงไปกับกู
ไปดิ
ตัวเราจะไป ไม่อยู่ช้า หาน้องรักเหมือนดังว่า เอยในครานี้
ไปเพื่อน
ไป
ไป
เจ้าแผ